บดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนีครับตัวแทนหนึ่งเดียวจากกรุงเทพมหานครครับเจอเทศบาลสามวัดชัยนาวาสครับ
นี่ก็จะเบาหน่อยเป็นมาตรฐานก็คือต้องไขว้ไปเจออันดับสองของกลุ่มอื่นแหละครับ
ต้องบอกคู่นี้มีความหมายในการแย่งตำแหน่งแชมป์ของสายบี ครับเอาครับเสิร์ฟก่อนครับทางด้านทัศนวันครับสายบดินทร์ครับน้องบิว เสิร์ฟมาบอลแรกโอ้ยล้นครับแล้วเลือกวางเอายังได้อยู่ครับโอกาสของบดินทร์เดชา ยกมาหัวเสาฝั่งซ้ายครับตีมาลูกนี้เซฟบล็อกไว้ได้ครับโอกาสของเทศบาลสามวัดชัยนาวาสให้มาหัวเสาฝั่งซ้ายเคาะวางหลังบล็อกดักแล้วแล้วยังได้อีกครั้งนึงครับวัดชัยนาวาสแหม่จังหวะนี้ฝังเลยครับโอ้ได้เฮไปก่อนแล้วครับทางด้านวลิศลา
ครับ
ใช่ค่ะ ตีฝังลงไปเลย
หมายเลขสี่ครับ ธนพรครับเสิร์ฟมาลูกนี้รับไว้ได้ตั้งมาหัวแล้วแม่ เคาะข้ามไปเฉยๆครับเคาะหนีบล็อกแล้วก็ตีลูกนี้ไปท้ายคอร์ตแต่ว่ายังรับได้เซตมาลูกนี้เต็มเต็มครับอัดบล็อกไปแล้วก็ลงแล้วก็ออกไปครับ ตีฉลับบล็อกครับ น้องเบสจะเสิร์ฟครับนิชากร บดินทร์เสิร์ฟมาจังหวะนี้อ้าวแล้วรับพลาดไปเองครับแม่ ลูกมันมุดลงครับ
แม่น้องดิวได้ขำหนึ่งขำครับมาครับเสิร์ฟมาครับยกมาบอลไม่ดีครับโอกาสของวัดชัยนาวาสยกได้อยู่ครับไปบดินทร์เดชาสามเมตรกลางตีมา โอ้แต่ว่าฉลาดเล่นลูกนี้ครับโอ้โหบอลสองครับ
โอ้เนี่ยฮะน้องดิวเป็นไงครับ
ตาไวมากเลยค่ะเห็นเขาวิ่งขึ้นมา
ฮะ
เสิร์ฟมาบอลแรกได้ครับ วัดชัยนาวาสให้มาหัวเสาด้านขวา ยังได้อยู่ครับโอกาสของบดินทร์เดชาไปที่ทัศนวันยังอยู่ครับ หัวเสาฝั่งซ้ายบ้างฟาดมาโอ้โหลงพอดีเลยครับ วันนี้สศิธรยังไม่เห็นนะครับยืนอยู่ข้างสนามครับเสิร์ฟมา ยกบอลมาครับทางด้านวัดชัยนาวาสปินมาตีหัวเสาฝั่งซ้ายครับเซฟบล็อกได้โอกาสของบดินทร์เดชาบอลสั้นแล้วก็เป็นผลอีกแล้วครับทางด้านเบญญาภา
โอ้โห ต้องขอเวลานอกกันเลยครับ อ่า เอาครับเสิร์ฟมาลูกนี้ แม่ ยังไงครับดูเหลี่ยมผิดครับมันลงนะฮะโอ้โหเอี้ยวตัวหลบกันหมดเลยนะครับเสิร์ฟมาโดยนิรพดาครับแล้วก็เสิร์ฟดีด้วยครับ แล้วต้องแก้ไขไปจังหวะนี้ได้ตั้งเกมลุกแล้วครับและตีลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
ต้องดึงสติกลับมาให้ได้นะคะ บดินทร์เดชา
ดูดิครับ สิบห้าต่อสิบสี่ ครับและเสิร์ฟครับวัดชัยนาวาสบอลแรกได้ครับยกมาหัวเสาด้านขวาโอ้ monster block ไปเลยครับจังหวะนี้ครับชนทิชา
ไปกันใหญ่แล้วค่ะ
โอ้
บดินทร์เดชา
โดยวลิศลาเสิร์ฟมาลูกนี้ มาต้องแก้ไขมาครับและดีด้วยครับมาตีไป ด้านมุมซ้ายครับโอ้โห
เสิร์ฟโดยจันยพรค่ะ เสิร์ฟไปแล้วค่ะ บอลแรก เข้าจุดค่ะ จ่ายหัวเสามาลูกนี้สวยมากเลยค่ะ เป็นมือซ้ายนะคะที่ตี เสิร์ฟโดยเบอร์สามกัปตันทีกัปตันทีมค่ะ ลิเบโรรับบอลแรกเข้าจุดนะคะ เลือกที่จะจ่ายโค้งหลังมาลูกนี้แอบชิดนิดนิดนึงค่ะ เซตเตอร์บดินทร์เดชาจ่ายไปที่หัวเสาที่เดิมเลยค่ะลิเบโรขุดขึ้นมาได้นะคะ วัดชัยนาวาสลูกนี้แอบชิดเน็ตต้องแก้ไขค่ะ มีโอกาสได้จ่ายใหม่ค่ะ ยกไปข้างหลังบ้าง ลูกนี้ตีหลุดออกไปค่ะ
โอ้
แต่อย่าเสียนะครับเพราะว่าไม่งั้นจะ set point ครับเอาครับเซตมาลูกนี้ตีลูกโอ้โหบอลเร็วดีจริงๆครับสุดยอดครับ โอ้โห
ทัศนวันเสิร์ฟมาอ้าวจบไปเลยครับเซตแรกครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ดครับบดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนีครับเอาไปได้ครับในเซตแรกครับ
ดวงดีด้วยครับ
เสิร์ฟมาที่ลิเบโร่ค่ะ บอลแรกสวย เลือกที่จะจ่ายบอลสั้นนี่แหละค่ะทำแต้มได้ตั้งแต่ต้นเซตเลยค่ะสำหรับบอลสั้นของบดินทร์เดชา
โอ้ แล้วครับเป็นแต้มครับเอาครับเสิร์ฟครับบดินทร์เดชา
ครับ
บอลแรกเลือกครับ วัชชัยนาวาสตีหัวเสาโอ้โห ไล่เส้นลงเลยครับ
ครับวลิศลาเสิร์ฟมาลูกนี้แม่เข้าจุดพอดีครับดีตีจังหวะนี้ติดบล็อกล่วงลงไปเลยครับแม่ ชัดบล็อกครับ โอ้โหจาได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาลูกบิว ตั้งมาลูกนี้สวยบอลเร็วแต่ว่ายังแก้รับไม่ได้ ตีไปครับและลงไปอีกแล้วครับแม่
เสิร์ฟไปแล้วค่ะ
โอ้
ออกค่ะลูกนี้
ครับ
แม่ เสิร์ฟครับมันรับไม่ได้ดิครับเอาครับชิดเน็ตไปครับยังเคาะได้อยู่เอาวัดชัยนาวาส ฟรีบอกเอาโอ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้ยตกกระจายแทนเลยครับก็มาลุยกันครับอีกอาทิตย์หนึ่งครับเสิร์ฟมา
อ่ะ
เอาโอ้ย
รับ <laughs>
เป็นเอสเสิร์ฟลูกที่สองค่ะ จากสถิตินะผลัดกันได้คนละสามแต้มนะคะ
ครับอ้าวเสิร์ฟฐานิตา บอลแรกได้ครับบดินทร์เดชาให้มาหัวเสาตีมารองได้ครับ ไปบ้างครับวัดชัยนาวาสตินมาตีลูกนี้ขุดขึ้นมายังอยู่ครับแล้วนิชากรฟรีบอลข้ามไปมาบ้างวัดชัยนาวาสบอลเร็วลูกนี้ เป็นแต้มของทางด้านเทศบาลสามวัดชัยนาวาสครับบอกว่าทัชบอล
ครับ
สวะขึ้นตีบอลเร็วนะคะ น่าจะไปโดนผู้เล่นฝั่งบดินทร์เดชาที่เป็นบอลกลางนี่แหละค่ะ เปล่า ลูกนี้กดดันแน่นอนค่ะคนเสิร์ฟเสิร์ฟไปแล้วค่ะ บอลแรกเข้าจุดนะคะเลือกที่จะจ่ายหัวเสาลูกนี้มาจิ้มหยอดลงไปสวยๆค่ะ ปิดเซตไปได้นะคะวัดชัยนาวาสสามารถเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ตอนนี้เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งเซตค่ะ
บดินทร์เดชาเสิร์ฟโดยน้องบิว และรับไปได้และตำแหน่งดีด้วยครับได้เล่นและยังไงครับแม่แล้วแก้คืนกลับมาได้ ได้ตั้งแล้วครับบดินทร์เดชาเอ้ามันไม่ตรงจุดครับเคาะข้ามมาและได้โอกาสตีวัชรวาทแม่ตีเบาๆครับเหมือนขาจะตายหรือเปล่าครับโอ้โห
สูสีแบบนี้บดินทร์เดชาเสิร์ฟค่ะบอลแรกลูกนี้เข้าจุดเซตเตอร์จ่ายโค้งหลังมาค่ะแตะหยอดเบาๆบดินทร์เดชาลูกที่จ่ายบิวทัศนวันเหมือนเดิมแต่ลูกนี้ค่ะสวยมาก เห็นช่องว่างกลางคอร์ตนะคะแล้วที่จะเคาะ spin บอล ลงไปกลางคอร์ตโอ้โหลูกนี้ทำได้ดีค่ะ
นี่ครับกองเชียร์ของบดินทร์เดชานี่
แล้วก็ต้องบิวลงมาเสิร์ฟแล้วครับ บิวเสิร์ฟมาลูกนี้ รับไว้ได้แล้วก็น่าจะตำแหน่งดีครับวางหัวเสาตีลูกนี้ติดครับ และยังไงครับ มา
เป็นสี่บอล
โอบอลครับ
ค่ะ
มัน
จังหวะนี้นะคะที่ตีไปไม่โดนผู้เล่นฝั่งบดินทร์เดชาค่ะ
ติด ติดเน็ตครับ เอาครับต้องบิวเสิร์ฟต่อ เสิร์ฟมาลูกนี้บิวทัศวรรณเสิร์ฟมาออกไปเฉยเลยครับแม่จากที่อาเต้บอกครับกว่าจะได้แต้มหนึ่งนี่มันยากเย็นครับแต่ว่า โอ้โห
บทจะเสีย
วัดชัยนาวาสเสิร์ฟค่ะ บอลแรกลิเบโรรับขึ้นมาเข้าจุดจ่ายบอลสั้นมาลิเบโรฝั่งวัดชัยนาวาสยังรับได้ตีประคองข้ามไปก่อนค่ะลิเบโร under มาที่หัวเสาตีลูกนี้ ลงหรือออกคะออกนะคะลูกนี้กรรมการบอกว่าออกค่ะ
อ่า
พยายามจะตีมุมตรงนี่แหละค่ะ
ครับ
ดูภาพช้ากันสักหน่อย นี่แหละค่ะพยายามจะตีมุมตรงไล่เส้นมาแต่ออกค่ะ
เสิร์ฟมาลูกนี้ รับไปได้ลิเบโลแล้วก็เซตเอลเอียวแล้วตีลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้จบ เจ้าไม่เล้าหรือครับโอ้โห
เสิร์ฟค่ะฝั่งวัดชัยนาวาสลิเบโรรับบอลแรกขึ้นมาเซตเตอร์จ่ายหัวเสามาลูกนี้ยังเซฟไว้ได้นะคะวัดชัยนาวาสจ่ายโค้งหลังลูกนี้มา ผู้เล่นฝั่งบดินทร์เดชารับได้นะคะแต่บอลเนี่ยกระเด็นออกไป
ต้องผลเสิร์ฟมาลูกนี้รับได้ตั้งไม้เพื่อนเคาะข้ามไปติดบล็อกนิดนึง แล้วได้ตั้งขึ้นมาแม่มันไม่ดีครับ โดนน่าจะโดนมือครับตีลูกนี้ แล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
ใช่ค่ะ ลูกเมื่อกี้นะคะ พยายามจะมีผู้เล่นบอกว่าเป็นสี่บอล
อ่า
แต่กรรมการให้เล่นต่อค่ะ
ครับ
บอกว่าโดนนะคะ
ครับ ต้องฟังเสียงนกหวีดฟังเสียงกรรมการนะครับนกหวีดกรรมการนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาครับ
บดินทร์เดชาเสิร์ฟต่อค่ะ บอลแรกไม่ค่อยดี ยกมาหัวเสา แตะหยอดไปสวยๆค่ะ
ครับ
คือคือกีฬานักเรียนก็จะเป็นอย่างนี้ครับพอหมดนักเรียนจบไปมันก็จะต้องสร้างขึ้นมาใหม่ครับ
หมดรุ่น อ่า ครับเอาครับลูกนี้ตี รับไว้ได้ครับวัชรวาทมันจะล้นๆก็ยังคุกคิกกันอยู่แล้วตีลูกนี้รับไว้ได้วัชรวาทได้โอกาสโต้แล้วครับจังหวะนี้ตีมาท้ายคอร์ตแล้วก็ได้หัวเสาครับบดินทร์เดชา ตั้งมา หวดอีกทีครับและยังรับไม่ได้ครับเดี๋ยวทั้งคู่จังหวะนี้ยังไงข้ามไม่ข้ามข้ามมาครับ มีโอกาสได้บุกวัชรวาทและโอ้โหครับแค่ไปป้ายครับเรียบร้อยเลยครับหมายเลขหกสัญลักษณ์เสิร์ฟมาลูกนี้รับไว้ได้และเซตบอลสั้นและยังไงครับและยังคุกคิกอยู่หน้าเน็ต เซตมาตีลูกนี้อ้าวรับไม่ได้เป็นโอกาสบุกของชัยนาวาแล้วไหลหลังมาตี ก็ยังรับไม่ได้ เซตมาหวด ลูกอย่างนี้ครับโอ้โห ลงไปครับวัชชัยนาวา
เสิร์ฟ เสิร์ฟมาบอลแรกได้ครับวัดชัยนาวาสให้มาฟาดลูกนี้เซตบล็อกไว้ได้ครับ เลือกมาหัวเสาฝั่งซ้ายตี ยังได้อีกครั้งหนึ่งครับบดินทร์ อีกสักทีเคาะเคาะมาแล้วก็ดาวเลยครับฉลับบล็อกนิดนึงแล้วก็ลงครับ
ริศราเสิร์ฟต่อค่ะ มาค่ะ บอลแรกไม่ค่อยเข้านะคะ จ่ายมาที่หัวเสา ติดบล็อกค่ะ จังหวะนี้ยันกันหน้าเน็ต ยังได้นะคะ ฐานิตาแก้ไขมา บดินทร์เดชาจ่ายบอลสั้นลงนี้ โอ้โหเอาอีกแล้ว
มาให้เห็นอีกแล้วครับ อ่ะ
เอาอีกแล้ว
หลังจาก สองเซตแรกที่มีให้เห็นหลายครั้งครับอ่าตอนนี้ก็มีให้เห็นอีกแล้วครับ
เดี๋ยวกลับไปคืนนี้อาจจะต้องจับนอนข้างกันเลยนะคะจะได้จูนกันติด
ครับ
ใช่ครับ
เราได้รู้ใจครับ
อาครับเสิร์ฟครับวลิศลาออนตัน เสิร์ฟมา บอลแรกไม่ดีครับอ่ะแล้วตีมาก่อนครับรับได้ไปไหนครับฐานิตา
อ้าว
เสิร์ฟมาครับ บอลแรก ได้มาโอ้โห
โอ้โห เอาอีกแล้ว คนดีคนเดิม
คือ
คนนี้อีกแล้ว
คือยกมานี่รู้เลยครับ
ดูครับเสิร์ฟข้ามมาอ้าวนะโอกาสมันยากนะครับก็เป็นชนะไปครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบสี่ครับวัดชัยนาวาสรุปครับชนะไปสามต่อหนึ่งเซตครับ